ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการขับเสภาไหว้ครู น้อมลำลึกพระคุณครูของสโมสรจินตนา ประพันธ์บทเสภานางดรัณพัฒน์วงอยู่น้อย ผู้ฝึกสอนขับร้องนะคะ นางสาววิชุดาพุทธวงศ์ขับเสภาโดยนางสาวการพิชาพัฒนศักดิ์อดีตนักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกม
เออ ลีลางาม ยามพริ้วกาย ร่ายลีลา ตรึงสายตา เหมือนต้องมน ให้คนเอ่ เห็น เพราะฝึกฝน จนงามงด ในกฎเกณฑ์เอ่ย เพราะเราเป็นศิษย์มีครู รู้ วินัย ครูคือโค้ช ที่สร้างคน จนสำเร็จ โค้ชคือผู้เจียระไนเพชร ให้วาว ใส ด้วยเมตตา ห่วงห่วงดังดวงใจ เอ่ย ทุ่มเท ให้ศิษย์ฝึกตน จนเชี่ยว ชาญ ยิมนาติก ลีลาไทย จึงเลื่องชื่อ เสียงระบือ ลือไกล ทุก สถาน หลายสิบปียังภูมิใจ ในผลงานเอ่ย ทั้งไทยเทศกล่าวขาน เนิ่นนานเอ่ มา น้อมดวงใจ พร้อมมาลัย บูชาครู ขอเชิดชู พระคุณล้ำสำนึกเงอค่า ครูสร้างศิษย์ สร้างสรรค์ การกีฬาเออ สร้างเสริมค่า ไทยเลื่องลือ ระบือเออไกล อธิษฐาน ร่วมจิต สำฤทธิ์ผล ขอเทพดล สุขสำราญ บันดาลเออให้ โคตรที่รัก ประสบโชคปลอดโรคภัยเออ เป็นขวัญใจศิษย์คงมันขวัญเออชีวา ผ่านเวลา นานนาว เราสร้างสรรค์ จึงถึงวัน รวมจิตนึก รำลึกเออค่า โคตรศิษย์และ สโมสร จินตนาเออ เปล่งวาจา ว่าชัยโย ชัยโย ชัยโย